Mom1010_garden สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเห็นริบบิ้นชาลี กระถางนี้ไหมคะ ใช่ค่ะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ สภาพอากาศที่บ้านของ Mom1010 นะคะ ไม่มีแสงแดดเลยค่ะ จึงทำให้ริบบิ้นชาลีที่เพิ่งปักชำนะคะ ยืดยาวเก้งก้าง ไม่เป็นพุ่มฟูสวยงามอย่างที่ ควรจะเป็นเลยนะคะ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปนะคะ หากเพื่อนๆกำลังประสบปัญหาเช่นเดียวกับบ้าน Mom1010 นะคะ คลิปนี้มีคำตอบในการแก้ไขปัญหาให้ริบบิ้นชาลีกลับมาเป็นพุ่มฟูสวยงามอีกครั้งค่ะ ซึ่งวิธีการแก้ไขนะคะก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เพียงเราใช้แค่กรรไกรนะคะ ตัดแต่งกิ่งที่ยืดยาวเก้งก้างออกแบบนี้ ให้ตัดเหมือนเรากำลังตัดแต่งกิ่งต้นไม้ทั่วไปได้เลยนะคะ ตัดให้เสมอกันแบบนี้ เวลายอดที่แตกใหม่นะคะ จะได้สม่ำเสมอ เป็นทรง เป็นพุ่มที่สวยงาม ฟูเท่าๆกันค่ะ ยิ่งปลูกเลี้ยงไว้ในกระถางแขวนนะคะ เวลาเขาแตกกิ่งยาวนะคะ ใบก็จะห้อยลงมาสวยงามมากๆค่ะ ตัดไปเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องเสียดายเลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำกระถางที่เราตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้ว วางออกรับแดดได้เลยนะคะ รดน้ำปกติเลยค่ะ ก็คือรดน้ำเมื่อดินแห้งหรือ 2-3 วันครั้งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวยอดใหม่เขาก็จะแตกออกมาเองค่ะเพื่อนๆ ส่วนกิ่งหรือยอดที่เราตัดออกมานะคะ ก็ยังสามารถนำไปปักชำเพื่อเพิ่มจำนวนริบบิ้นชาลีได้อีกหลายกระถางเลยค่ะ ซึ่งการปักชำก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ เริ่มจากรองก้นด้วยกาบมะพร้าวสับ ตามด้วยดินปลูก ซึ่งที่บ้านจะใช้เป็นดินแคนตัส มาผสมกับขุยมะพร้าวเพิ่มอีกนิดหน่อย สะดวกและก็ง่ายมากค่ะ จากนั้นก็ตัดกิ่งริบบิ้นชาลีความยาวประมาณ 1 นิ้วถึง 2 นิ้วนะคะ แล้วก็นำลงปักชำได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้จับไม้ที่เราปลูกใหม่งดรดน้ำสัก 4-5 วันนะคะ แล้วก็ไปวางไว้ที่ร่มลำไร เมื่อครบกำหนดเพื่อนๆก็ค่อยๆโชยน้ำเบาๆค่ะ จากนั้นก็ให้นำออกแดดช่วงเช้าได้เลยนะคะ ผ่านไป 10 วันค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ยอดใหม่ก็ออกมาทุกข้อใบเลยค่ะ และยอดใหม่ก็ออกสีสวยด้วยนะคะ ออกเป็นสีทองเลมอนเลยค่ะ แต่ถ้าแดดจัดหรือได้รับแดดเต็มวัน สีของใบของเขานะคะ ก็จะออกเป็นเหลืองอมชมพู แต่ใบของเขานะคะ ก็จะกร้านแดดตกกะ แต่ชั้นใบก็จะถี่กระชับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยค่ะ ว่าอยากจะให้สีใบของน้องเป็นแบบไหน แต่แหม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 มีหนึ่งกระถางค่ะ ยอดกุดไม่ยาวเหมือนกระถางอื่น แถมใบเป็นรูด้วยนะคะ ถึงกับต้องยกกระถางขึ้นพลิกดูเลยค่ะ นี่ค่ะตัวการที่ทำให้ใบเป็นรู นั่นก็คือหนอนนั่นเองค่ะ ถึงจะมีเพียงแค่หนึ่งตัวนะคะเพื่อนๆ แต่อย่าปล่อยทิ้งไว้ค่ะ ควรกำจัดทิ้งทันทีที่เราเจอนะคะ คิดว่ามันน่าจะปลิวมาตามลมค่ะ เพราะจับได้แล้วหลายตัวนะคะส่วนกระถางนี้ค่ะ คือกระถางที่เก็บไว้ไม่ได้ตัดแต่งออกมา จะเอามาเทียบให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ระหว่างที่ตัดแต่งกับจะไม่ยอมตัดแต่งค่ะ เห็นไหมคะ ยังคงยืดยาวไม่เป็นทรงสวยงาม ดังนั้นนะคะ ต้องทำการตัดแต่งกิ่งให้เหมือนกันให้หมดเลยดีกว่าค่ะ เด็กๆจะได้สวยทันกันค่ะ ริบบิ้นชาลีนะคะ เป็นพืชที่ปลูกเลี้ยงง่ายมากๆค่ะชอบแสงแดดจัดๆ สามารถเลี้ยงโดนแดดได้ทั้งวันเลยนะคะ แถมเป็นไม้ฟอกอากาศอีกด้วย เพื่อนๆลองหามาปลูกเลี้ยงกันดูค่ะ ขอให้เพื่อนๆ สนุกแล้วก็มีความสุขกับไม้อันเป็นที่รักนะคะ